ใครที่จะใช้ถุงขาวๆเนี้ยระวังไว้นะครับ มันคือสนูตก็คือเป็นยาสูบอีกชนิดหนึ่งโดยที่ไม่ต้องจุดไฟสูบนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องจุดไฟสูบใช่ไหมครับ ซึ่งก็อันตรายกับปอดเราแล้วก็คนรอบข้างด้วย ใครมีแฟนหรือว่ามีลูกเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาก็จะได้เป็นแบบบุหรี่มือสองไปด้วยนะครับ ก็เป็นมะเร็งปอดกันทั้งบ้านเลย แต่อันเนี้ยไม่เป็นมะเร็งปอดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จุดไฟ วิธีการใช้ของมันเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เปิดปากขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าไปด้านใต้ ด้านใต้ริมฝีปากเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้น้ำลายเนี่ยเข้าไปละลายตัวยาด้านในเนี่ย แล้วก็จะเคิมๆนะครับ มันมีนิโคตินอยู่ด้านใน โดยที่บรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องตลับเหมือนเหล็กอย่างนี้ก็มีนะ แล้วก็จะเป็นตลับเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย มีให้เลือกหลายรสชาติหลายหน้าตา บรรจุภัณฑ์มันมีหลากหลายมากเลยครับ เขาฮิตกันมากเลยครับที่ต่างประเทศ ที่ไทยเนี่ยเหมือนเพิ่งจะเข้ามานะครับ ผมเพิ่งเห็นคลิปอยู่ไม่กี่วันมานี้นะครับ มันดีตรงที่ไม่เป็นมะเร็งปอดนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องจุดไฟ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็มีนะครับ มันจะทำให้เกิดมะเร็งปากแทนนะครับ แล้วก็ทำให้เหงือกร่นด้วย ก็คือมันมีสารบางอย่างเนี่ยแหละครับที่ทำให้กระตุ้นมะเร็งในช่องปากครับได้ดีกว่าบุหรี่ด้วยซ้ำ และเหงือกเนี่ยก็จะร่นก็คือฟันจ๋าเหงือกลาก่อนนะครับ ในรูปเนี่ยเหงือกมันร่นนะครับ ไม่ใช่ฟันมันยาวนะครับ คือเหงือกที่มันเคยอยู่เดิมเนี่ยมันร่นหายขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวยาตัวนี้แหละครับมันทำให้เหงือกมันร่นหายขึ้นไป ก็ใครที่จะเลิกสูบบุหรี่เนี่ยก็คิดดูให้ดีนะครับว่าจะใช้มันหรือว่าจะไปใช้ลูกอมเลิกบุหรี่ไหมหรือว่าจะไปกินขนมกินอะไรเหมือนพี่ฮานเนี่ยก็เท่ดีนะครับยืนกินถั่วกินลูกอม ถึงสนูตจะไม่มีควันนะครับแต่มันก็ยังมีพิษร้ายที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับก็เป็นหนึ่งในข้อตัดสินใจนะครับคลิปนี้เนี่ยก็มาบอกเป็นความรู้นะครับเพราะว่าไม่มีใครมาเล่าเลยนะครับมีแต่คนเอามาขายเออถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผมสองทีแล้วกดติดตามมันนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่จะเลิกสูบบุหรี่ด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับ